ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PangponShare วันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์วิธีการค้นหาตัวเองนะคะ ฉบับตัวเราเอง คือเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราอะชอบอะไรแล้วงานอะไรมันเป็นงานที่ใช่สำหรับเรา คลิปนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดใครเป็นน้องๆนักศึกษาจบใหม่นะคะ ที่แบบยังอ้างว้างอยู่ไม่รู้ว่าตัวเองอะชอบอะไรกันแน่ แล้วเรียนจบเนี่ยจะไปทำงานตรงสายดีไหมหรือว่าจะไปทำอะไร เราเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะต้องเคยเจอกับความรู้สึกนี้นะคะ ซึ่งเราเองก็เป็นนะคะ ตอนที่เราเนี่ยเรียนจบใหม่ๆ คือเราทำงานเลยก็จริง แต่ว่ามันก็จะมีช่วงแกปนิดนึงนะคะ ประมาณครึ่งเดือนนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเรามีความคิดเคว้งอยู่ในหัวทุกคน คือเรายังไม่รู้ว่าเราจะเรียนจบแล้วเนี่ยเราจะไปเรียนต่อดีหรือเปล่า เราจะทำงานเลยดีหรือเปล่า หรือว่าจะไปไหนต่อ แล้วถ้าเกิดทำงานเนี่ยเราอยากทำงานแบบไหน อยากทำงานตรงสายไหม หรือว่าอยากทำงานตำแหน่งอะไร คือมันก็จะมีช่วงที่แบบเหมือนความคิดสับสนวุ่นวายเข้ามาในหัวนะคะ คือใครเป็นเหมือนกันบ้าง ก็ถ้าเกิดใครกำลังมีความคิดสับสนแบบนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวปอนเนี่ยก็จะมาแชร์วิธีในการค้นหาตัวเอง ค้นหางานที่ใช่ไลฟ์สไตล์ที่ชอบ เราจะค้นหาตัวเองยังไงนะคะ ให้เจอกับความสุขที่แท้จริงของเรา เจอกับงานที่ใช่ งานที่มันทำให้เราเนี่ยสนุกไปด้วย มีความสุขไปด้วย ได้เงินด้วย แล้วก็ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ ซึ่งเราเนี่ยจะเรียกทฤษฎีนี้นะคะว่าอิคิไกนะคะ ก็จะเป็นหลักการของชาวญี่ปุ่นนะคะ ที่เขาใช้ในการดำเนินชีวิตเนาะ โดยใครนะคะที่กำลังค้นหาตัวเองอยู่ปอนอยากให้หาปากกานะคะ แล้วก็กระดาษมา หรือว่าใครมี iPad เนี่ยก็สามารถแบบเปิด iPad Note ของตัวเองได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันนะคะ คือหลักอิคิไกนะคะ จะประกอบไปด้วยวงกลม4วงอยากให้วาดวงกลมวงที่1นะคะ แล้วก็วงกลมวงที่1นี้เนี่ยอยากให้เขียนสิ่งที่เรารักนะคะ สิ่งที่เราชอบหรือว่าหลงไหล คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งสิ่งนั้นนะคะ ทุกคน อันนี้คือแบบเป็นสิ่งที่เราชอบหรือว่าหลงไหลเฉยๆเนาะ วิธีสังเกตว่าเราอะชอบอะไรก็คือง่ายๆเลย เราทำอะไรแล้วเรามีความสุข อย่างเช่นบางคนอาจจะฟังเพลงแล้วมีความสุข บางคนอาจจะได้วาดรูปแล้วมีความสุข บางคนอาจจะแบบได้คุยกับเพื่อนแล้วมีความสุขลองเขียนสิ่งที่เรารักนะคะ หรือว่าสิ่งที่เราชอบไปในวงกลมนี้ โอเค พอเราเขียนวงกลมวงแรกเสร็จนะคะ ต่อไปวงกลมวงที่2วาดทับอย่างนี้นะคะ แล้วก็เขียนสิ่งที่เราทำได้ดีค่ะ ก็คืออาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราชอบหรือสิ่งที่เรารักมาก แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำได้ดี หรือว่าคนอื่น เพื่อนๆ คนรอบตัว คนภายนอกเนี่ย คือพูดถึงเราแล้วจะคิดถึงสิ่งนี้เราก็ลองเขียนลงไปนะคะ โอเค พอเราเขียนลงวงกลมวงที่2เสร็จ ต่อไปวงกลมวงที่3นะคะ อันนี้ผลตอบแทนเนี่ยอาจจะไม่ใช่รายได้ที่เป็นตัวเงินอย่างเดียวนะคะ อาจจะหมายถึงอย่างอื่นด้วย แบบว่ามันให้อะไรกับเรา อย่างเช่นเงิน ให้เวลา ให้ความภาคภูมิใจในตัวเอง คืออย่างเงี้ยมันก็คือผลตอบแทนเนาะเราก็สามารถเขียนไปได้เลย ต่อไปนะคะ วงกลมวงสุดท้าย วงกลมวงสุดท้ายวงกลมวงที่4นะคะ อันเนี้ยโอเค อันนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถทำประโยชน์ให้ผู้อื่นได้ จะแตกต่างจากวงกลมวงที่3อันนั้นก็คือเหมือนแค่ตัวเราเนาะสิ่งที่เราได้รับ แต่อันเนี้ยก็คือสิ่งที่คนรอบข้างสังคมหรือว่าคนอื่นเนี่ยจะได้รับ คือเราสามารถทำอะไรให้กับเขาได้บ้าง หรือว่าเราสามารถทำประโยชน์อะไรให้กับเขาได้เราก็เขียนลงไปเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยอยากจะให้อะไรกับผู้คนโอเค เขียนเสร็จกันหรือยังคะ ก็ทั้งหมดเนาะมี4วงกลม สิ่งที่เราเขียนไปทั้งหมดนะคะ ในวงกลม4วงเนี่ย คือเราต้องหาให้เจอว่าจุดศูนย์กลางของมันอะคืออะไร แล้วพอเราหาจุดศูนย์กลางของตรงนั้นเจอ นั่นแหละค่ะ มันจะเป็นงานที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุขที่จะทำแล้วก็อยากที่จะทำ เรียกได้ว่าเป็นงานที่ใช่ เป็นอาชีพในฝัน ซึ่งเราเนี่ยก็ใช้หลักตรงนี้นะคะ ในการที่เราอะค้นหาตัวเอง เพราะว่าก็อย่างที่บอกเนาะว่าเราก็มีช่วงที่สับสนกับตัวเองเหมือนกันว่าเราชอบอะไรกันแน่ แล้วสิ่งที่เราเรียนมาเราชอบจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเราเนี่ยอยากจะทำอะไรกันแน่ โอเค เดี๋ยวปอนเนี่ยจะมาแชร์อิคิไกของปอนนะคะ หรือว่าวงกลม4วงของปอนว่ามันประกอบกันแล้วเนี่ยได้เป็นอะไร ก็คือวงกลมวงแรกนะคะ ก็คือสิ่งที่ปอนรักนะคะ หรือว่าสิ่งที่เราชอบ ก็คือปอนเนี่ยชอบศิลปะนะคะ เรารู้สึกว่าเรามีความสุขทุกครั้งที่ได้เสพศิลปะ แล้วก็เป็นศิลปะทุกแขนงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพวาด เป็นเสียงเพลง เสียงดนตรี การร้องเพลงนะคะ การเล่นดนตรีต่างๆ แล้วสิ่งที่ชอบสิ่งที่รักอะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสิ่งที่เราเก่งนะ เพราะว่าคือเรื่องพวกเนี้ยศิลปะคือปอนไม่เก่งเลยทุกคน คือเราวาดรูปไม่เก่ง วาดรูปไม่สวย ร้องเพลงแล้วก็ไม่เพราะ เราเล่นดนตรีไม่ค่อยได้ด้วย แต่เราอะชอบทุกคนเราชอบ แล้วเราก็แบบเรารู้สึกว่าเรามีความสุข ต่อไปวงกลมวงที่2นะคะ ก็คือสิ่งที่เราทำได้ดี คือสิ่งที่เราทำได้ดีอะอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เรารักหรือว่าสิ่งที่เราชอบ get feel ป่ะคือคนอื่นอะมองว่าเราอะเอ้ยเราเก่งทางด้านนี้ เราแบบดูมี skill ทางด้านนี้นะอะไรอย่างนี้สำหรับปอนนะคะ ก็คือการตัดต่อวิดีโอ การแต่งภาพ การถ่ายรูป คือไอ้พวก skill พวกเนี้ยคือเราก็อาจจะไม่ได้ชอบเท่าไหร่ ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้ แต่ว่าไม่ได้ชอบมากขนาดนั้น แต่ว่าเราทำได้ดีในสายตาของคนอื่น แล้วก็เป็น skill ที่เราเนี่ยฝึกฝนแล้วก็ติดตัวเรามานะคะ ส่วนวงกลมวงที่3นะคะ ก็คือผลตอบแทน ก็คือเรารู้สึกว่าชีวิตเนี้ยเราอยากได้ผลตอบแทนนะคะ เป็นรายได้ก็คือตัวเงินใช่คนทำงานเนาะใครจะไม่หวังเงินอะแล้วก็สิ่งที่เราอยากได้นะคะ ก็คือเราอยากมีความภูมิใจในตัวเอง เราอยากมี skill มากขึ้น เราอยากพัฒนาตัวเองมากขึ้น แล้วก็รวมถึงเราอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เราอยากเห็นตัวเองอะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็อยากมีพื้นที่เก็บความทรงจำของเราเองเอาไว้ด้วย อันนี้ก็คือผลตอบแทนที่เราอยากจะได้ ต่อไปวงกลมวงที่4นะคะ ก็คือสิ่งที่สังคมต้องการ หรือว่าสิ่งที่เราเนี่ยสามารถทำประโยชน์ให้กับคนอื่นๆได้ หรือว่าทำประโยชน์ให้กับผู้คนได้ ก็คือ เราเนี่ยอยากให้ความรู้นะคะทางด้านการเรียนทางด้านประสบการณ์ชีวิต เราอยากให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินกับผู้คน เรารู้สึกว่าเราอะชอบทำให้คนอื่นมีความสุขนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเห็นรอยยิ้มคนอื่นอะแล้วเราก็แบบเรามีความสุขอะเราอยากบอกเล่าประสบการณ์ชีวิตของเรานะคะ หรือว่าเรื่องราวต่างๆที่เรารู้ เพื่อที่บางเรื่องเนี่ยมันอาจจะเป็นประโยชน์กับเขานะคะ โอเค แล้ว4วงกลมของเรานะคะ ที่เราได้ตรงกลางของเรานะคะ ก็คือ YouTube นั่นเองค่ะทุกคนหรือว่าการทำคอนเทนต์นะคะโซเชียลมีเดียเพราะว่าการทำคอนเทนต์ลงโซเชียลมีเดียนะคะ คือเราได้ใช้ skill ของเรานะคะ ทั้งการตัดต่อวิดีโอ การแต่งภาพนะคะ การถ่ายรูป เราสามารถออกแบบตัวตนของเราได้เลยนะคะ ผ่าน artwork ที่เราทำนะคะ ก็คือเราชอบวาดรูป ชอบเสียงดนตรี ชอบเสียงเพลงเนาะ เราก็สามารถนำมาทำ artwork นะคะ แบบทำปกคลิปอะไรอย่างเงี้ยลงได้ แล้วก็เราเนี่ยได้ผลตอบแทนนะคะ ก็คือรายได้ที่มาจากการทำ YouTube ค่าโฆษณาต่างๆ หรือว่าค่ารีวิวอะไรอย่างนี้นะคะ ได้ความภูมิใจในตัวเองนะคะ แล้วก็พัฒนา skill ของตัวเองเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยมันก็ให้อะไรกับผู้คนได้นะคะ ก็คือเรารู้สึกว่าเราภูมิใจทุกครั้งที่มีคนมาดูคลิปเรา แล้วก็ชื่นชอบผลงานเรา แล้วเขาเนี่ยได้อะไรที่มากกว่าความบันเทิง ความสนุกสนาน คือเราอะรู้สึกภูมิใจทุกครั้งเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบดีใจที่มีคนชอบผลงานของเรา เวลาที่มีคนมาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ มีคนมาคอมเมนต์ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเราอิ่มใจละที่เราเนี่ยได้ให้อะไรบางอย่างกับเขา ทุกอย่างเนี่ยมันก็เลยประกอบมาเป็นสิ่งนี้นะคะ ก็คือการเป็น content creator สร้างผลงานนะคะ ลงโซเชียลมีเดียโอเค เป็นไงทุกคน ใครทำตามที่ปอนบอกแล้วเนี่ย ได้อะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ ปอนอยากรู้ เผื่อบางคนอาจจะได้หมอ พยาบาล เภสัช หรืออะไรก็ตาม เราอยากรู้ว่าแต่ละคนแบบได้อะไรกันบ้าง หรือว่าใครที่ทำตามวิธีที่เราบอกแล้วเนี่ยอ่ะยังไม่รู้เลยว่าตัวเองชอบอะไร รักอะไร ตัวเองมี skill ทางด้านไหน ตัวเองอยากให้อะไรกับผู้คน หรือว่าเราอยากได้ผลตอบแทนเป็นยังไง มีใครแบบว่าไม่รู้อะไรเลยไหมหรือว่าเขียนวงกลมวงไหนไม่ได้ไหม ก็ถ้าเกิดใครติดปัญหาอะไรนะคะ หรือว่าเขียนวงกลมวงไหนไม่ได้ไม่รู้ว่าจะหาอะไรยังไง หรือมีคำถามสงสัยอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกปอนได้เลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยค้นหาตัวเองให้เจอนะคะ แล้วก็เจอกับงานที่ใช่ไลฟ์สไตล์ที่ตัวเองชอบ ก็ถ้าเกิดใครอยากให้ปอนแชร์เรื่องราวอะไรอีกนะคะ หรือว่าแชร์เคล็ดลับอะไรอีกเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ ใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของปอนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย